วันนี้ครูเล็กจะมาชวนเพื่อนๆทำพายไส้กรอกครัมเบอร์ค่ะ ทำง่ายมากแล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ สูตรอยู่ใต้คลิปนะคะ มาดูอุปกรณ์ของเราค่ะ มีอยู่แค่นี้เอง ครูเล็กใช้พายชั้นนี่แหละค่ะ ซื้อมาจากแมคโคร เวลาเราไปแมคโครนะคะ ก็ซื้อมาตุนๆกันไว้เนาะ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกก็ซื้อมาเหมือนกัน ซื้อมาจากแมคโครหรือเซเว่นอะไรพวกนี้มีเยอะแยะเลยค่ะ ให้เราเลือกนะคะ ชอบรสไหน แบบไหนก็เลือกมาเนาะ เชื่อว่าเพื่อนๆยังอยู่บ้านกันแน่ๆเลยช่วงนี้นะคะ มาทำอาหารง่ายๆ ขนมง่ายๆ เครื่องดื่มง่ายๆกันค่ะ เนี่ยค่ะ คุณเล็กก็เอาพายเนี่ยนะคะมาตัด เพื่อนๆจะตัดให้เป็นสามเหลี่ยม หรือว่าจะตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ เราก็ใช้ไส้กรอกที่เราหั่นไว้นี่แหละค่ะ มาเป็นแนวนิดหน่อยนะคะ พอตัดได้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะมาม้วนค่ะ เนี่ยค่ะ เอาไส้กรอกไว้ตรงกลางเนี่ยนะคะ ไว้เป็นไส้ข้างในอะค่ะ แล้วเราก็เอามาม้วน คุณเล็กใช้แป้งโรยเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ หรือว่าจะเป็นแป้งขนมปังก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแผ่นมาแบบแข็งๆใช่ไหม พอเขาละลายแล้วเดี๋ยวเขาจะเหนียว คุณเล็กก็เอาแป้งมาโรยนวลนิดหน่อยค่ะ ม้วนง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เก็บตรงปลายเขาให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะใช้น้ำทาก็ได้เนาะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนแผ่นนี้นะคะ คุณเล็กก็จะทำอีกแบบหนึ่งค่ะ เราจะตัดให้เขาให้เป็นเส้นตรงนะคะ เราไม่ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมและตัดเป็นสี่เหลี่ยมเลย แบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งแล้วก็ครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่ง เพราะว่าอันนี้คุณเล็กจะใช้ชีสใส่ลงไปด้วยค่ะ ชีสนี้เป็นชีสที่เราทำแซนด์วิชอะค่ะ เป็นเชดดาร์ชีสนะคะ ก็ได้4ชิ้นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ชีสอะค่ะ วางลงไปก่อน คุณเล็กตัดชีสเป็น4เหมือนกันนะคะ 4 แล้วก็ตัดครึ่ง เพื่อนๆจะใช้ชีสเนี่ย ม้วนไปกับไส้กรอกก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาม้วนกับชิ้นพายนี้ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือวางลงไปเลยค่ะ วางเหมือนคุณเล็กแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ช่วงนี้เราต้องหาอะไรง่ายๆทำนะคะ ไม่ต้องหาอะไรทำยากเลยค่ะ ง่ายและสะดวกด้วยเนาะ พยายามกดตรงปลายเขาให้เป็นแบนๆ บางๆไปก่อนนะ เพื่อที่เราจะได้มา ประกบตอนสุดท้ายให้แน่นนะคะ คุณเล็กก็ทำได้ไม่แน่นดีเท่าที่ควร เดี๋ยวตอนอบเพื่อนๆดูนะคะ เปิดปากกันหมดเลย เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาทาด้วยไข่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆอยู่บ้านเพื่อนๆก็ลองทำดูเนาะ ทำอาหารง่ายๆทานกันในบ้านค่ะ เรียกว่าอันนี้ก็ไปใส่หม้ออบลมร้อนได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่มีหม้อ ไม่มีเตาอบ เราก็ใช้หม้ออบลมร้อนได้ค่ะ ทาไข่ให้ทั่วเลยค่ะ พออบออกมาแล้วสีเขาก็จะสวย ส่วนอันที่ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ คุณเล็กก็ทาเหมือนกันค่ะ ก็จะทายากนิดนึง เพราะว่าเขาจะมีร่องข้างๆนะคะ เราทำชิ้นพอคำอะค่ะ เราก็จะต้องละเอียดนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้อันนี้ค่ะ เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ที่ป่นเอาไว้นะคะ ที่บดเอาไว้ เราก็จะใช้พายที่เราทำเสร็จแล้วทาไข่แล้วเนี่ยค่ะ ไปลงไปคลุกเลยค่ะ คลุกให้ทั่วๆเลยนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่ของแม่เฒ่าเอียดนะคะ เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินมาก่อน เราก็จะเอาไปอบนะคะ อุณหภูมิ 200 ค่ะ อบประมาณ 12-14 นาทีนะคะ อันนี้ก็จะอบนานหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็จะอบน้อยหน่อยนะคะ เพราะไม่มีครัมเบอร์อยู่ข้างบน ปากเปิดหมดเลยค่ะ เพราะว่าคุณเล็กปิดไม่สนิท <laughs> เสร็จแล้วค่ะ แตกหมดเลย อันที่ไม่ได้ทาครัมเบอร์ ไม่ได้คลุกครัมเบอร์นะคะ แต่อันนี้ก็ยังจะสวยอยู่นะคะ เราสังเกตจากเตาเรานะคะ ว่าแค่ไหนถึงจะพอเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว น่าทานเลยค่ะ อันนี้จะเป็นครัมเบอร์ของเม็ดมะม่วงหิมพานต์แม่เฒ่าเอียดนะคะ รสชาติก็จะอร่อยมากเลยค่ะ พายก็อร่อยอยู่แล้วเนอะ มันก็จะกรอบๆ แล้วก็จะหอมเม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่ในลำคอเราด้วยค่ะ เล็กอยากให้เพื่อนๆลองทำดูค่ะ ทำสวยไม่สวยอร่อย อร่อยนี่อร่อยแน่ๆอยู่แล้ว แต่ว่าสวยไม่สวยมันขึ้นอยู่กับการฝึกบ่อยๆนะคะ คุณเล็กเองก็ยังมีพลาดค่ะ แต่ที่รู้ๆอร่อยแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของครอบครัวมากเลย ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวคุณเล็กจะให้ดูอันที่ไม่ได้โรย ไม่ได้คลุกครัมเบอร์ค่ะ นี่ค่ะ เป็นชีสอยู่ข้างในอะนะคะ ชั้นก็ไม่ค่อยสวยมาก แล้วก็ตรงปลายเขาก็จะเปิดๆหน่อย แต่ว่ารสชาติใช้ได้เลยค่ะ ดูความกรอบนะคะ เดี๋ยวคุณเล็กทำให้ดูค่ะ อร่อยมาก วันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ